นะครับ Boat Used Car มาแล้วครับ ผมได้ลำดับรถแล้วครับวันวันนี้นะครับ Mazda Cx-five เครื่องยนต์ดีเซล จัดอันดับที่ สิบหก นะครับ นี่นี่ครับไปดูครับอันดับที่ สิบหก นะครับ หาใครที่กำลังหารถใช้เองนะครับ หรือจะไปขายต่อก็มาดูได้ครับครับเดี๋ยวเริ่มประมูลวันจันทร์นะครับ ที่นี่บริษัทไทยโอริกครับ เขาขายวันจันทร์วันเดียวนะครับ ขายวันอื่นมันไม่ได้เลยครับ จะเป็นบางบริษัทเท่านั้นครับ ที่จะขายวันวันวันอื่นได้ ยกเว้นบริษัทของที่นี่ครับ เขาไม่ให้ขายบริษัทไทยโอริกครับ ต้องขายไม่ในวันจันทร์วันเดียวนะครับ อ่าอันดับที่สิบหกนะครับผม Mazda Cx-five นะครับ อ่านะครับ สิบหกนะครับ นี่นะครับคันนี้ สิบหกครับเกรด A นะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถตู้กันนะครับรถตู้นี้มาใหม่อยู่ สามสี่ คันนะครับ นะครับไปดูไกลๆเลยครับรถตู้สีขาวนะครับ นะครับ ให้ชมกันต่อเนื่องกันเลยนะฮะ ให้อยู่ในในในคลิปเดียวกันนะครับพี่ต้องไปดูหลายๆคลิปนะครับ นี่ครับรถตู้ลำดับที่ห้าสิบครับผม รถคันนี้เวนตูรี่ตัว G ครับผมครับผม เครื่อง สามพัน ตัว G ประตูไม่ได้ไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นตัว V จับออโต้เองนะครับจับไฟฟ้า นะครับ ให้ดูภายในกันก่อนเลยนะครับ ภายในสีดำครับผม สวยเลยครับ ภายในสีดำ นะครับ นั่งได้ นั่งได้สิบคนนะครับ รวมรวมคนนั่งข้างหน้าด้วยนะครับสิบคน นะครับสิบคน ครับเครื่องยนต์เบนซ์ดีเซลครับผม นะครับ อันดับที่ห้าสิบนะครับ นะครับ ตัว G เครื่อง สามพัน G นะครับ ครับมาจากไทยโอเล็กนะครับส่งเข้าประมูล วันจันทร์นี้ที่จะกับมาด้านะครับ นี่ครับไปดูวันต้อง จะชัดเลยนะครับ เบาะยังดีอยู่เลยครับ สวยงามนะครับ นะครับเบาะ นะฮะ นี่ครับ ดูภายในนะครับ สวยงามครับผม ครับ ถือว่า โอเคอยู่นะครับ นะครับภาพเร็วไปพูดเร็วไปขออภัยด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนหกครับผม นะครับแสนหก เครื่องยนต์แน่นอยู่เลยครับเสียงแน่นเลยครับให้ฟังเสียงกันเลยครับ ครับรถเช่าเขาดูแลถึงนะครับผม นะครับซ่อม นะครับ อันดับที่ห้าสิบนะครับดูกทไว้นะครับผมคันนี้ นะครับให้ดูกทไว้เลยนะครับ นี่ครับกท ห้าสิบเวนทูรี่นะครับคนนี้เวนทูรี่ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ อันดับที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ คันนี้ก็เกรด A นะครับผม นะคันนี้รถตู้เวนทูรี่เกรด B นะครับ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้บอกสภาพเกรดรถนะครับ นะครับทีมมันทุคาก็ตรวจรถได้แล้วครับ นี่ครับผมเกรด B ครับ หน้า S หลัง M นะครับจัดโดยเกรดจัดเป็นเกรด B นะครับ ครับเกรด B นะครับเกรด B นะครับซื้อได้ครับผมเกรด B ชนไม่ลึกครับแล้วรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ นะครับ แบบห้าหนึ่งครับผม แดดร้อนนิดนึงครับแล้วก็นิดนึง มาจากโอลิกครับผม บริษัทเดียวกันนะฮะ เขาขายวันจันทร์วันเดียวนะครับว่าถึงเขาไปขายนะครับ ได้มาอยู่แสนสี่ครับผม นี่ครับแปดแสนสี่เกียร์ธรรมดาครับ นี่ครับ โอ้เครื่องยนต์แน่นเลยเลยนะครับ นะครับเกรด A ได้คันนี้ นะครับอันดับห้าสิบนะครับ ดูกทไว้นะครับ นะครับ มีผ้าม่านนะครับผม เบาะหนังนะครับ เบาะสามแถว นะครับเบาะสามแถวเก้าที่นั่งครับเนี่ยให้ดูให้เห็นกันนะครับ เบาะสามแถวเก้าที่นั่ง ครับ ถือว่าสวยนะครับผม นะครับ ให้ดูนะครับดูกระทอไว้เลยนะครับผมอันดับห้าหนึ่งนะครับ วันนี้โบยุทา ก็มีตรงนี้รถตู้ต่อเนื่องกันเลยครับ เป็นกันเป็นแถวเลยนะครับที่เห็นนะครับรถตู้ นะครับ ใครสนใจคลิกเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่านะครับวันนี้หมูโบยุคาก็ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจคันอื่นๆก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับมีหลากหลายคันให้ให้เลือกใช้ครับที่เห็นอยู่ในลานนี้ นะครับ นี่ครับ มีทั้ง Almera Civic Accord มีหมดครับ Fortuner ก็มีนะครับเดี๋ยวสนใจคันไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่านะครับนี่ผมโบ๊ทยุทธคาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ